สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่พักแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านนะครับ นั่นก็คือดอยกวางให้ดูป้ายก่อน ดอยกวางเขาจะมีที่พักนะครับ เป็นที่พักให้ สำหรับ ติดต่อเช่าลองโทรถามเขาดู แต่ส่วนใหญ่น่าจะเต็มแล้วช่วงนี้ นี่ครับ วิวใช้ได้เลย พระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงยี่สิบนาทีครับ ฝั่งนู้นหมอกขึ้นครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลานกลางเต็นท์ครับ ลานกลางเต็นท์จะชื่อว่าดอยตะวันแดง ลานกลางเต็นท์ ดอยตะวันแดงนี่ครับ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาด้วยเห็นไหม นี่ ส่วนฝั่งนี้นี่ เขาจะมี มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็มีเต็นท์อยู่ตอนนี้ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วครับ หมอกหนามากเลย หมอกเต็มเลยเห็นไหม เจ็ดโมงครับ จริงๆมันขึ้นหมอกมันขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ช่วงกลางคืนหมอกมันก็เริ่มมาแล้วครับ แต่ตอนเช้ามันจะเห็นชัดเจนกว่า นี่ แต่ตอนเช้าหกโมงยังไม่เยอะขนาดนี้นะ หกโมงผมตื่นมาดูอยู่เพราะตอนนี้มันเจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงหมอกเริ่มเยอะแล้ว นี่ครับใครสนใจก็มาได้ครับ